เรียนอยู่ไหน
เรียนอยู่ห้องเขานี่
นะ
ลูกลูก
เรียนอาลูล่ะ
อืมลูกน้องไทย
อาลูโนไถไงอาลูโนไถนี่
อ่ะมานี่ มา ลุง สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้จะมา ซอยจุครับผม ครับกิน กินจุครับ หอมหอมหวานหวาน วันนี้มากับปีปี ปีปีน้องๆลุงป้านาเนาะ
ลุงป้านา
มีโอกาส ซอยจุครับกัน ครับ
โอเค
วิถีเมืองเหนือกับอีสาน เหมือนเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันไหม
เหมือน คล้ายๆนะครับ เนี่ย <laughs> ยามว่างครับ บอูไทยเดี๋ยวเนาะอูเมืองก่อนเนาะ เอาไปทักทาย
ครับแล้ว
น้องๆ ท่านผู้ชมหน่อย พี่ทักทายหน่อยไหนๆก็ได้มาอยู่ร่วมกัน
นี่ครั้งแรกเลยได้กินเนี่ย
นะ
ครั้งแรกเลยเคยกินนี่เหรอซอยจุนี่นะ
อันนี้หอหอเมืองซอยจุ
เออเมี่ยงซอยจุ
หอหอเมืองหอเมือง
เมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยงกา
เมี่ยง
เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเนี่ย
อูมามิเลย
อ่าอูมามิ
อูมามิ
อูมามิ เขาเขาไม่ได้ใจฮื้อนะครับเนี่ย คือพอคือพอว่าได้ครับ
เฮ้ยพ่อมาได้
คือพอว่าได้ให้ดูเฉยๆนะครับสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์มีมีก็เข้ามาครับ ใช่ครับเนี่ยน้ำปลา <laughs> น้ำปลาอะไรไม่รู้
อันนี้ก็สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กำแดงๆครับ
มันยอดมาก
สมุนไพรหลายตัวแล้วเกินเลยนั่นน่ะ
โอ้บดใจ วิถีเหนือวิถีอีสาน
เออ
คล้ายๆกัน
อันนี้สมุนไพรครับน้ำสมุนไพร
พี่ลุงบอก ท่านผู้ชมเลยนะอยู่ก็กันนี่เป็นได้ของความรู้สึก อบอุ่นโอเค
อบอุ่นโอเคครับ
วันมาบัดกี่วันอยู่กับโอเคนะ
เออโอเคแล้ว
ครับ อยู่กันยังพี่ยังน้องเนาะ
อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องนี่อืม
ครับ
คุณกา
มีมีก็กินมีก็แป้เนาะ
เอออันน่ะ <laughs> มีสาระนะ
มีก็กินไม่มีก็แปะ
เอาพี่พี่โชว์โชว์โชว์ให้ท่านผู้ชมพอนะจิ้มจิ้มโชว์เลย
ยิ่งเขาเลย
จิ้มจิ้มโชว์เลยจิ้มโชว์จิ้มโชว์เลย
อืมนี่นะ
จิ้มโชว์ โอ้ คักคักหลายอ่ะแซ่บ
แซ่บคักแล้ว
คักหลายเลยครับ ยำว่างครับยำว่าง เอาไป เอา
ตอน
สอง
จะกินปลาเมติกว่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมา เดี๋ยวมาก็ เจอพอดี ก็ โอ้สมุนไพรพริกทั้งหลายครับ
สมุนไพรเพียบ
ยามว่าง เอาบ่ต้องบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนอะเนาะทำงานที่ไหน
อืม
เอาเป็นว่า COD น้ำมันกันแล้วกัน
ผมเห็นยี่ห้อเนี่ยก็รู้แล้วมั้งเนี่ย
<laughs> นี่เหรอ อืมอืม
ขอท่าขอท่า
มันมีโอกาสมาสายจุครับ อืม
อื้อหือแต่ถ้าน้ำพริกอร่อย
เหมาะ
มา ได้ใจเนี่ย
บอกเห็นพี่ลุงเลย
หันเนี่ยหันอยู่นี่เหรอ
อ่ะเอาผม
เอออืม
สายจุ
วันนี้วิ่งงานใกล้แล้วเหรอ
แต่ แต่ส่วนมากตั้งตั้งเหนือบอกใจค่อยมีนะแบบนี้
เออ นี่นะ
เขาบอกค่อยกินนะ
ทางเหนือเขาก็ซ่าอะ
อืมก็
ซ่าเดี๋ยวทางเหนือเขา
อืม
อย่างนี้จะเป็นทางอีสาน
ฮะ
อีสานจะซอยอย่างนี้แหละ
นี่ทางอีสาน
อืมนี่งาม
เอาจุ้งเหนือ
อืม
หมูอีสาน
อืม
ทางเหนือเขาก็ สร้างเดียวอะ เหรอ
อืม แต่ว่าภาคกลางนี่ ไม่มีอะเนาะ
ภาคกลางก็ลาบอย่างเดียว ลูก
ซกเล็กกันเนาะ
เออ
ลาบอีสาน
ส่วนภาคไหนก็
ไปไป
เอาสิ
เอาก่อนดิ
เออเอาแล้ว
ลุงแล้ว
ยัง
เอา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 
ยังไม่ได้เมื่อกี้
เอ้ย
อืมยังไม่เกินห้ามเจ็ด
ไปไป เข้ามา
อืม
ตอกมันดองไว้จนแดงนะ
ไม่หรอก
มาเช้าเล่นเหล้าหมดเลยกี่ขวดอ่ะ
ซื้อเพิ่ม
เหมาะ สุดยอด ครับ
อืม ยาดองล้วนๆดูอี <laughs> สมุนไพรเพื่อนบ้านนะอืม
สมุนไพรเพื่อนบ้าน
อืม
ครับเดี๋ยว ใช้จุครับใช้จุ อืม อืมเหมาะ ป่านี้ บ้านห้องพาพักเนี่ยนะ ป่าคนนั้นหน่อย
เออเข้าเลย
ขยับมาหน่อย
อืม
บอก
อืม
พี่วีน้องท่านผู้ชมนะ
เออ
ซับสไครต์
เอาจะใครได้บอกละ
กดติดตาม
อืม
กดติดตามนะครับเด้อกด Subscribe
ฝากช่องด้วยครับ
อ่าฝากช่อง
สำหรับทีมคนทีมขนส่งน้ำมัน
แมวแมว แมว
เออแม่แม่
ปบอกน้ำมันอย่าง
เออแม่แม่แม่อ๋อ
แมวลากหาง
โอ้กูเป็นภาษาอีสานอ่ะ
<laughs> เออ
อ่ะขอฝากหน่อย
เออ
ขอฝากนะครับเด้อ กดติดตามกด Subscribe ให้น้องนุ่งเพิ่นสิได้เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งอีก
เออ
อ่า
ยามว่างยามนี้เนาะ
เออเออเออ
ยามนี้ยามว่างครับเลิกงานแล้ว
ครับพี่ภาษากลางภาษากลางไหม
อย่าลืม
ฝากฝากฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้กับช่อง ช่องอะไร
อ้แมวลาบขม
อ้แมวลาบขม
<laughs>
<laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
มักลาบมักลาบ
เออครับเขาถ่ายเขาถ่ายเออ
กดมากลาบเนี่ย
ลาบเหนือลาบเหนือ
หมูมักกินเนี่ยมาหรอเออ
เออ เออเขาถ่ายเขาถ่ายอืม เอา
ของแนว
ปิดเลยปิดเลย
แนวของกินมาหรอ
ฮะ
อืม
เนาะ
หมูนี่มันมักชูรสหัวแล้วมาหมาวะเนาะ
เอาเหนือดิเหนือดิปากเหนือดิ
ฝากเหนือพี่พี่ฝากฝากพี่น้อง
ปากเหนือ เอ็ก
นะ
เหนือครับอู้
ภาษาเหนือแล้ว
อ๋อ
อู้เหนือภาษาเหนือ
อ๋อ
ฝากฝาก ติดตามฝากฝากกดติดตาม
ได้ดูดับชมแล้วก็ ชาจินหลับผมชาจู้อย่าลืมกดซับสไครบ์เด้อน้องเด้อ ล้ำแต่แต่นะ เออเอาเนาะ
ลำแต้ๆหนาเออเออลำแต้ๆหนาได้ของเหนือละเออ
เออ แม่แม่
อ่ะดีกดอยู่
เออกดเลยเออ
กดเออ
เออ
ไปขยับมาหน่อย
นี่
เออ
ไปลาท่านผู้ชมหน่อย
เออ
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน
เออแม่แม่เออ
นะครับ ยังเหลืออีกครับเหลือเยอะเลยครับ
โอ
เหลือเยอะเล้ย
เหลือเยอะเลย
เออ
ไป
เออ
นี่ก็
เออ
สอยฮือท่านผู้ชมพอครับบ่มีสาระอย่างสักอย่างครับ
เออ แม่แม่
พอดูเพื่อความบันเทิงครับดูเพื่อความบันเทิงครับ
สดสด
กินอย่างเดียว
สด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 
อ่า
กินอย่างเดียว
อันนี้ของเหนือแต้ๆบ่
เหนือ
เออ
อีสานก็กินแบบนี้เหมือนกัน
โอ้
มีสาระอย่าง
แน่นอน
อันนี้
สักอย่างอ่ะ
แน่นอน
อันนี้ลูกผสม
อ่าลูกผสม
แน่นอนแน่นอน
จุ จุเหนือจุเหนือ
อ่า ช่วงเหนือ
เออแน่นอนแน่นอน
วันนี้มีโอกาสได้ ร่วมทีม
เออ
เวลามาบรรจบกัน เวลามาบรรจบกัน
เออ
เสร็จงานพอดีนะ
เออ
ไปลาท่านผู้ชมจะได้ยาวไปพี่
เออเออ
อ่า
โยกอ่ะ
เออสวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับสวัสัดี
บ
ับ
คร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
ปิดเลย
กด Subscribe
ไหนกดไหน
เออ
และติดตาม
เนี่ย
เออ